สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่แม่บ่ได้มาจับหมูนะคะ <laughs> แต่ว่าจะมาบอกว่าสิ่งที่มามื้อนี้นะคะ มาคอกหมูพ่อลาว รอบที่แล้วนะคะ มาจับหมู แต่ว่าลืมไม้จับหมูไปเมือนะคะ มื้อนี้ก็เลยได้มาตามเอาไม้นะคะ ขับรถมาตามเอาไม้อย่างเดียวมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ ไม้พ่อลาวเอาเข้ามาเก็บไว้ให้อยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นคอกหมูที่แม่มาเก็บ มาจับหมูมื้อนั้นนะ อันนี้พ่อลาว พ่อเตรียมไว้ต้มให้หมูแม่นบ่นี่
เออ ต้มให้หมูนะ
นี่ คือพ่อลาวอยู่นาเนาะ มานอนเล่นอยู่นานะคะ พ่อยามคืนไปนอนเฮือนบ่หรือนอนนา
ลางมื้อก็นอนนา ลางมื้อก็นอนเฮือน
ลาวจะต้ม เก็บมาไว้ต้มให้หมู บ่ได้ซื้อเขานะนี่ แถวช่วงนี้น้ำหลายบ่อึดนะคะ นี่คือคอกที่แม่มาจับแล้วลืม คือพ่อน้องแก้มเพิ่นมาเอาเฟืองขึ้นรถว่าจะไปให้หมูคลอดลูก ว่าทีนี้เพิ่นเอาแต่เฟืองไป เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาอันนั้นไป บ่ได้เอาไม้ไปนะคะ มื้อนี้ก็มาตามเอาไม้ <laughs> หลังจากออกจากคอกพ่อเพิ่นแล้วไปจับหมูอีกเขตหนึ่งนะคะ บ่มีแนวจับเนาะ โอ้ย ทุลักทุเลแฮง นี่ก็เอิ้นว่าความลืมของคนนะคะ ในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอามาฝากแค่นี้นะคะ <laughs> เรื่องลืมไม้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มนะคะ สวัสดีค่ะ